ที่สิบสามค่ะประกอบไปด้วยค่ะพี่ค่ะ
อ่าต่อด้วยชุดที่สิบสามขอเชิญนะคะ ขอเชิญ
นางแบบของเราชื่อ
นางแบบจากหมู่ที่สองนะคะท่านผู้ใหญ่ประภาสีวงจอมค่ะ
โอ
ผู้ใหญ่ใหม่ค่ะ
้ นี่บอกที่บอกห้องกระจายข่าวดังว้อยว้อยสุมือนั่นผู้นี่บอกโอ้ยเนาะจะเป็นเจ้าเก่งหลายเอ่ย
ตัวจริงเสียงจริงควงคู่มากับนายแบบนายเกียรติศักดิ์วงจอมค่ะผู้นี้กับซิเมนพีกับน้องเนาะนามสกุลคือกัน
ทรงคืออยู่ค่ะเอ้าเป็นครูบุญของเพิ่นครูบุญของเพิ่นนะค่ะ ท่านผู้ใหญ่ประภาสีวงจอมแล้วก็ท่านคุณพี่เกียรติศักดิ์วงจอมค่ะสุภาพบุรุษสุดหล่อ
ค่ะวันนี้นายแบบและนางแบบสวมเสื้อแสวนะคะกระโปรงเป็นกระโปรงผ้าไหมนะคะเฮ็ดเป็นทรงเขาเอิ่นทรงอีหยังก่อ
ครับ ทรงโมเดิร์นทรงโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์นเนาะค่ะ
ใช่ทรงโมเดิร์น
เป็นกระโปรงผ้าไหมนะคะดำมะเกลือ
ใส่ไปตลาดไปจักก็เขากระไดงามงามเด้อตัวนี้เออใส่ไปดำหน้ากระสิได้บ่เด้อได้อยู่ดอกเนาะ
ค่ะส่วนพอบานเพิ่นกะอุ้ยเทแห้งใส่กางเกงยีนผูกผ้าไหม
โอ้ นี่คักแห้ง
ผูกผ้าเข้ามาไหม
พุ่นแล้ว ถือว่าเป็นชุดเดินแบบกิตติมศักดิ์ของชุมชน
หมู่ที่สอง
บ้านเปาะหมู่ที่สองนะคะ ต่อไปชุดที่สิบสี่ เป็นสุภาพบุรุษมาอีกแล้วห้อยบ้านนี่ไม่ผู้สาวบอกคะ ไอ้ ผู้สาวมันอืดบอกคะนี่ อืดแห้งบ่อยู่มาแต่บ้านใดนี่
มาจากชุมชนบ้านหนองคูน้อยหมู่ที่แปดค่ะ
โอ้ พอจากบ้านของคุณน้อยเพิ่นไปกองอยู่เพิ่นผู้สาวเพิ่นไปฟ้อนโอ้ยเอาเอาเอาเพิ่นแบ่งหน้าที่กันเนาะเออเอาเอาเชียร์กันเด้อเชียร์กันเด้อ
ค่ะ
ประกอบไปด้วยนะคะท่านผู้บ่าวสมจิตล่าลุ่นผู้ใดผู้ใดเอาข้าวขึ้นมาค่ะพอรอสอชุมชนบ้านหนองคูน้อยหมู่ที่แปดตามด้วย
ค่ะท่านสำรองชินพันธ์ค่ะ
มาในชุดผ้าสรงไหมโอ้ งามหลายเนาะผ้าสรงไหมท่อมือ
ค่ะเสื้อกับเป็นผ้าไหมพื้นเรียบย้อมสีธรรมชาติ
ใช่เป็นยอมสีพื้นบ้านภูมิปัญญาของเฮาเนาะ
ก็มักแต่ใส่ถุงเท้าก็ล่องเท้านี่แล้ว
ลองเถ่าวัยรุ่นจะบอกคันเถ่าเด้อ สมจิตลาลุนแล้วก็สำรองชินพันธ์นะครับ พี่น้องชุมชนบ้านหนองคูน้อยให้กำลังใจกันเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับ อ้าวลงหานลงหานอ่ะชุดต่อไป
ค่ะ อันเอา
ชุดที่สิบห้าค่ะ
แม่นหิว แม่นหิวอีหยังมานี่แม่
เพื่อนให้ข้อมูลมาอยู่ใดนี่
ผู้มี ของเซ่นไหว้ของกุ้มข้าวใหญ่ค่ะ
อ๋อในประเพณีเนาะค่ะ
โอ้
เขาเอิ้นมาตักบาตรแม่นบ่คะเอ้ย
เบิ่งเจ้าล่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ
ตักบาตรบ้าน ค่ะ
นางแบบชุดนี้มาจากชุมชนบ้านเปาะหมู่ที่หนึ่งตำบลบึงบูรค่ะพิเศษก็คือในอ้อมใน อ้อมแขนของนางแบบสาวสวยทั้งสองท่านนี้
เชิญนะเชิญด้านหน้า
มี มีชุดพิเศษออกมานะครับ นั่นเขาเรียกว่าชุด
ค่ะ
เส้นบ่ายบวงสรวงในบุญกลุ่มเขาใหญ่ประกอบไปด้วยหมากผู้ทูบเทียนยอดกล้วยยอดอ้อยนะคะไม้มงคลต้นกล้วย
ต้น ต้นกล้วยต้นอ้อยดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะ และก็ชุดที่แต่งมาด้วยค่ะก็คือนางจิตราเง่าคำเป็นผู้ใหญ่บ้านชุมชนมันปหมู่ที่แปดกับ
ค่ะแล้วก็
นางโยภาสีโคตรนะครับพ่วงกูกันมา
ค่ะ
หาอย่างคะคุณพี่
มาสืบสานนะคะใส่ผ้าถุงทอจากไหมเข็นหางกระรอก ค่ะทอด้วยตัวเองด้วยค่ะ
พ่อด้วยเจ้าของเองอุ้ย เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มักแต่อันนี้นี่แล้วกระตาหน่อยนี่แม่ มีหอดใบคูนใบย่อแม่
ใช่กระตกแต่งด้วยผ้าขาวมาผ้าทอมือนะคะผูกเป็นริบบิ้นเป็นคล้องกับกระตาหน่อยเนาะโอ้เป็น เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่สุดยอดแห้งนะครับเฮ็ดให้มือนี่อันทรงคุณค่าของคุณแม่ที่ทอผ้าไหมนะครับมีคุณค่าสูงส่งขึ้นไปอีกนะคะดอกไม้กำลังใจโอ
ค่ะ เสื้อที่ใส่ ค่ะเสื้อที่ใส่นี่กระตัดกันก็สีสบายยางค่ะเป็นเสื้อดำมะเกลือนะคะ
้ ใช่ ใช่
เฮสเซลหนึ่งก็เซลเจ้าของเลยนะ